อ๋อเขาเรียกเตาอะไรนะครับพี่
เตาสลาเมนเดอร์
เตาซาลาเมนเดอร์นะฮะ
ใช้แก๊สครับผม
ใช้แก๊สนะครับ
ครับผม
ขายดีนะครับสับไม่ได้หยุดเลยนะครับ
สักครู่นะครับ
แสดงว่าหูนี่คือขายดีมากนะหมดแล้วนะครับ
หูใช่ค่ะหูหมดก่อนลูกค้าโทรมาสั่งไว้ราคายังไม่มีค่ะตอนนี้
ยังไม่มีนะแต่ว่าโทรมาปรึกษาได้นะ
ใช่ต้นทุนมันจะสูงถ้าถ้าจะเปิดเนาะเพราะว่าอย่างเตามันก็ตัวละสองหมื่นห้าอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมอ๋อตัวนี้คือสองหมื่นห้าเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
ที่เราสั่งทำนะครับ
ใช่จ้ะ
อ่า สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน เสี่ยอาร์มร้อยโลนะครับก็เป็นร้านคอหมูย่างนะครับ พิกัดที่ หน้าห้าง ck พลาซ่าปลวกแดงระยองนะครับก็เป็นถนนคนเดินวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นอะไรครับพี่
อันนี้เป็นส่วนหนังหน้ากากค่ะ
หนังหน้ากากขายยังไงครับตัวนี้
อันละสามสิบค่ะ
ครับผมสามสิบบาท
ฝั่งนี้ อันนี้อันละสี่สิบอันนี้อันละห้าสิบจ้ะ
อันนี้ชิ้นละ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะอันนี้สี่สิบ
สี่สิบบาท ครับผม อันนี้เป็นอะไรครับพี่
อ่ะอันนี้เป็นลิ้นอันนี้เป็นเป็นหน้ากากอันนี้เป็นคอ
อันนี้เป็นลิ้น อันนี้เป็นหน้ากากเป็นคอนะชิ้นละ สี่สิบบาทนะครับ
อันนี้ห้าสิบครับ
ห้าสิบบาทนะ
อันนี้เป็นไส้โอ้ใส่ตู้เย็น
อ่า ตัวนี้เป็นไส้นะครับ ตัวนี้เป็นไส้นะชิ้นละสิบห้าบาทนะครับ ก็เป็น น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกเปรี้ยวค่ะ
รสเด็ด ครับผมเป็นน้ำจิ้มมะขามนะครับ อ่าข้าวย่าง ใช้เป็น เครื่องย่างเป็นเตาไฟฟ้าเลยนะครับทุกคนนะครับ
เป็นเตาสลาเมนเดอร์
อ๋อเขาเรียกเตาอะไรนะครับพี่
เตาสลาเมนเดอร์
เตาซาลาเมนเดอร์นะฮะ
ใช้แก๊สครับผม
ใช้แก๊สนะครับ
ครับผม
อ่า อันนี้เป็นไส้นะครับทุกคน
ไส้ใหญ่ครับ
ไส้ใหญ่นะครับ เป็น ใช้เป็นแก๊สนะ
ครับผม
ช่วงนี้หมูแพงเป็นไงบ้างพี่ ยังขายราคาเดิมใช่ไหม
ครับผม
ยังไม่ได้ขึ้นราคานะ
ครับ
ครับ มีกี่อย่างครับพี่ที่ร้านเรา
อ่ามีไส้ใหญ่ไส้ขมครับผม
ไส้ใหญ่ไส้ขม
ครับ แล้วก็จะมีมีกระเพาะ
กระเพาะ กระเพาะมีหูมีลิ้น เป็นเนื้อคอ
กระเพาะ มีหูมีลิ้นนะครับครับผม
ครับ แต่ตอนนี้หูหมด
หูหมดแล้วนะครับหูนี่คือ
กระเพาะหมด
ผมซื้อไปแล้วนะครับชิ้นหนึ่งเดี๋ยวไปชิมดู
ซื้อไปแล้วนะครับ
<laughs> ครับผม อ่านะฮะ ตัวนี้เป็นไส้นะครับโอ้น่ากินมากนะครับ
ครับ ครับผม
อันนี้คือเราได้หมักไหมอะไรไหมครับพี่
หมักแล้วครับ
หมักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
อ่าด้านล่างเป็นอะไรครับ
ล่างจะเป็นคอหมูครับ
อ่าตัวนี้เป็นคอหมูนะครับ ขายที่ไหนบ้างครับพี่
อ่า
นอกจากที่ถนนคนเดิน
อ๋อจะมีอ่าสนามกีฬาบ้านฉางครับ
สนามกีฬาบ้านฉางนะ
ครับแล้วก็
จตุจักรบ้านฉาง
อ่าจตุจักรบ้านฉางครับ
จตุจักรบ้านฉางนะครับ ครับผมมีส่งไหมครับมีปีกส่งไหม
อ่าที่ที่ที่เป็นเดลิเวอรี่ยังค่ะแต่ว่าถ้าเป็น
ครับ
ถ้าเป็นชิ้นส่วนหมักมีบริการส่งให้
มีบริการส่งให้นะครับเบอร์โทรร้าน
ใช่ค่ะ
ตามหน้า
ใช่
ร้านเลยไหมครับ
ครับผม
อันนี้คือส่งทั่วประเทศไหมครับพี่
ส่งทั่วประเทศเป็นลังโฟมค่ะ
อ๋อส่งทั่วประเทศเป็นลังโฟมนะครับเบอร์โทรนะ ศูนย์ แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้านะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็เป็นศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สามนะครับ อันนี้คือ เขาจะใส่โฟมอัดใส่ลังโฟมส่งให้อย่างดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะแพ็คใส่ลัง
หมักไปให้เรียบร้อยคือ
หมักเรียบร้อยน้ำจิ้มน้ำจิ้มทำให้ค่ะ
พร้อมทำ พร้อมพร้อมย่างกินหรือว่าย่างขายได้เลยนะครับ ครับผม
เจ็ดสิบค่ะ
ขายดีเลยนะครับทุกคน
ให้ร้อนๆ
อ่าเดี๋ยวผมเห็นนามบัตรขอนามบัตรได้ไหมครับหยิบให้ผมหน่อยมือไม่ว่าง
ได้ค่ะ
เขามีบริการส่งทั่วประเทศด้วยนะครับ
เอาไปเอาไปอีกไหม
พอแล้วครับร้านเสี่ยอาร์มร้อยโลนะครับ
อันนี้สี่สิบอันนี้ห้าสิบนะคะลูกค้า
อันนี้เป็นเบอร์โทรร้านนะครับ
สิบสองโอ้ยโทษ แปดสิบแปดสิบเป็นร้อยสามสิบค่ะ
ขายดีนะครับสับไม่ได้หยุดเลยนะครับ
ครับสักครู่นะครับ
แสดงว่าหูนี่คือขายดีมากนะหมดแล้วนะครับ
หูใช่ค่ะหูหมดก่อนลูกค้าโทรมาสั่งไว้
ร้อยสามสิบนั่นบ่
อืม
อันนี้สองร้อยนะครับแป๊บนึงนะครับตอนเราอีกสามร้อยแล้ว
จ้ะ
พี่อยู่ช่องไหนครับเนี่ย
ขายดีสับไม่ได้หยุดเลยนะครับครับผม
อยู่ช่องไหนครับ
ช่อง YouTube ครับผมตะลอนถ่ายคลิปนะครับ มีส่งทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ยังส่งไหมครับเยอะไหม
ตอนนี้ ตอนนี้จะขายอยู่แต่ข้างในแถวแถวปลวกแดงแล้วก็บ้านฉางอย่างเดียวครับ
อ๋อนะฮะ
ยังไม่มีแบบออเดอร์ทั่วไปครับผม
ครับผมหลังจากออกคลิปนี้ไปก็หวังว่าจะมี
โอเคครับ
<laughs> ครับผม
ของพี่ชื่อช่องอะไรนะ
ตะลอนถ่ายคลิปครับผม
โอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปติดตาม
เสียดายวันนี้ไม่ไม่ได้เจอหูนะถ้าเป็นหูนี่คือ
มันยังอยู่
ย่างออกมานี่คือน่ากินมากนะครับทุกคน
มันจะเป็นไส้ก่อน
ลงเยอะไหมครับพี่ถ้าเป็นถนนคนเดินที่เนี่ย วันละกี่โลครับรวมหมดเลย
เอาแบบ ประมาณวันละห้าสิบโลได้อยู่ครับ
ห้าสิบโลนะแต่ว่าเป็น
ครับรวมทุกอย่างนะครับ
ครับแต่ว่าเป็น อ่าเครื่องในนะทุกคนนะก็ไม่ไม่น้อยนะครับ
อันนี้อันนี้
ครับ
เยอะเลยนะฮะ อย่างนี้คือ ชิ้นละสิบห้าบาท
ครับ
ไป ทานกับข้าวเหนียวนะร้อนๆนะครับ
ครับผม
กับแก้มก็ได้กับข้าวก็ดี
ครับผม
นี่นะพี่เขาก็ย่างไปเรื่อยๆนะคนนี้เลยนะครับเสี่ยอาร์มร้อยโลนะครับ
ครับ
อันนี้คือฉายาใช่ไหมครับ
ครับน้ำหนักครับ
น้ำหนักนะ
ไม่ใช่น้ำหนักหมูนะ
ไม่ใช่น้ำหนักหมูใช่ไหมน้ำหนักคนใช่ไหมครับอ๋อนั่นคือ วันละร้อยโลนะ <laughs> หมูวันละร้อยโล
ร้อยโลขายสองล้านค่ะ
อืมครับอันนี้คือเขาก็สามารถรวมได้นะครับทุกคน น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มมะขามนะ
จ้า
แสดงว่าลูกพี่ซื้อไปกินเลยใช่ไหม
ของหนู ห้าสิบกับสี่สิบห้านะลูก
ใช่ครับที่จริงผมมาบ่อยครับมาเดินบ่อยมาซื้อบ่อยแต่ว่า
อ๋อครับ
ส่วนมากมาที่ร้านนี้ผมโซนนี้เขาจะเปิดเพลงก็ไม่ได้ถ่าย
อ๋อครับผม
ครับ เนี่ยคลิปนี้เราก็
เอาอะไรไปชิมไหม
ถ่ายให้ดูนะครับ
เอาเอาไส้ไหมกินไส้หรือยัง
ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากนี่เขาผมเขาให้มาเยอะเลยครับนี่ฮะ
เอาเอาไส้ไปก่อนเพราะว่ามันร้อนๆน่าจะอร่อยดี ไปแล้วค่ะ จ้าขอบคุณค่ะเข้าแล้วลูก
ลูกค้าเยอะเลยนะครับทุกคน ย่างขึ้นมาใหม่ๆนะครับ ครับผมย่างขึ้นมาใหม่ๆนะฮะ
น้ำจิ้มแยกไปเนาะ
ครับผม เตานี้คือเราสั่งทำพิเศษไหมครับพี่หรือว่าเราซื้อ
สั่งทำครับ
สั่งทำนะฮะ
ครับผม
เป็น ใช้เป็นแก๊สนะครับทุกคน
ครับแก๊ส
นะฮะ
ใช้โฟนค่ะเตาแบบนี้
ครับผมใช้ทนทานนะครับ
ใช้ทนมาก
ตัวนี้มันจะเป็นอ่า
ครับ
อะไรยกอะไรนะสแตนเลส
สแตนเลสอย่างดีนะ
ปลอดภัยด้วย
ครับนี่คือถ้าลูกค้ามาโทรมาสั่งหมูนี่คือสั่งเตาได้ด้วยได้ไหม
ได้ค่ะได้
ถ้าลูกค้าอยากเปิดร้านนี่คือเรามีแฟรนไชส์ไหมครับ
แฟรนไชส์ยังไม่มีค่ะตอนนี้เพราะว่า
ยังไม่มีนะแต่ว่าโทรมาปรึกษาได้นะ
ใช่ต้นทุนมันจะสูงถ้าถ้าจะเปิดเนาะเพราะว่าอย่างเตามันก็ตัวละสองหมื่นห้าอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมอ๋อตัวนี้คือสองหมื่นห้าเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
ที่เราสั่งทำนะครับ
ใช่จ้ะ
อ่าเนี่ยนะครับทุกคนนะครับราคาสองหมื่นห้านะโทรมาสั่งถามทางร้านเขาได้เดี๋ยวเขาสั่งทำให้นะครับ แล้วก็รับหมูไปทำไปขายด้วยนะครับ นี่ลูกค้าที่กำลังมองหาอาชีพค้าขายต่างจังหวัดนะครับอันนี้คือหมูนี่คือเราหมักให้เรียบร้อยเลยแล้วเลยใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ครับ ฟิตฟิตไปนี่ก็ ไม่นานนะพี่เนาะ เขาส่งแป๊บเดียวนะครับ
ส่งส่งคืนเดียวค่ะเหมือนเหมือนรถทัวร์เลยใช่
ส่งคืนเดียว อืมครับ
ส่งอย่างส่งคืนนี้เขามารับของอย่างสมมติว่าเขามารับของห้าโมงห้าโมงถึงถ้าเป็นแถบอีสานก็จะถึงก่อนแปดโมง
ครับ
แต่ถ้าเป็นแถวปริมณฑลจะถึงเที่ยงคืนถึงตีสองประมาณนี้
อ๋ออ๋อนะฮะทุกคน น่าสนใจเลยนะครับ เสียดายนะครับวันนี้เรามาดึกครับของเขา จะหมดแล้วนะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ โอเคพี่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณนะครับครับผม อ่านะฮะร้านคอหมูย่างนะครับเสี่ยอาร์มร้อยโลนะครับผมพิกัดที่ ถนนคนเดินหน้าห้าง ck พลาซ่าปลวกแดงระยองนะครับใครที่ สนใจนะครับ รับไปทำกินเองหรือว่าเอาไป ขายต่อนะครับก็โทรมาติดต่อได้ที่เบอร์ที่ผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม